รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุดหลุดจากทุกมิติเดิมๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ ในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะ ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี วันนี้จะเอาอะไรมาฝากบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดแสดงรถต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุด บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision D Concept ในงาน Consumer Electronics Show สองพันยี่สิบสาม ชื่อรถนะคะ ก็ย่อมาจาก Digital Emotional Experience จะสื่อถึงประสบการณ์ที่เร้าอารมณ์จากเทคโนโลยีดิจิทัล และก็มีเทคโนโลยีล้ำๆที่สามารถใช้งานได้จริงมากมาย iVision D ค่ะ เป็นรถต้นแบบซีดานทรงย้อนยุค ที่ใช้งานออกแบบในลักษณะกล่อง สาม ส่วน แบบดั้งเดิมผสมผสานกับภาพลักษณ์สไตล์มินิมอลลิสต์ สื่อถึงรูปแบบของยุคดิจิทัลที่เข้ามาแทนที่ยุคอนาล็อก ตัวรถก็พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ New Class Architecture ที่ออกแบบมาเพื่อผลิตรถไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่โดยเฉพาะ โดยคันจริงนะคะ สองรุ่นแรกที่เตรียมใช้งานแพลตฟอร์มนี้ก็มีคิวจะเปิดตัวภายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ไฮไลท์สำคัญก็คือนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ตัวรถสามารถเปลี่ยนสีตัวถังและก็เติมลวดลายได้ทั้งคันตามสั่ง ตามอารมณ์ของผู้ขับ ใช้เทคโนโลยีฟิล์มไฟฟ้า ตัวฟิล์มนะคะ สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้สูงสุด สามสิบสอง สี โดยใช้พลังงานไฟฟ้าในระดับต่ำ และก็สามารถแสดงผลบนพื้นผิวเป็นลวดลายกราฟิก ไอคอน หรือว่ารูปทรงเรขาคณิตง่ายๆได้ ห้องโดยสาร iVision D นั้นมาในแบบ Full Digital Cockpit การสื่อสารและก็ควบคุมเป็นแบบ Interactive เต็มรูปแบบทุกจุด เริ่มตั้งแต่ก่อนจะก้าวเข้าไปในห้องโดยสาร บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกแบบให้ตัวรถนั้นสามารถจดจำใบหน้าผู้ขับได้ เมื่อระบบตรวจพบผู้ขับในรัศมี ระบบจะแสดงภาพอวตารของผู้ขับบนกระจกฝั่งคนขับ ทำการปลดล็อกรถ และก็เปิดประตูรถให้โดยอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารค่ะที่หรูและก็เรียบง่ายกระจกบังลมหน้าทั้งบานจะถูกใช้เป็นจอ Heads Up Display สามารถแสดงผลเป็นภาพกราฟิกสีสามมิติเต็มรูปแบบ รวมถึงกระจกทุกบานรอบห้องโดยสารด้วย ด้านการสั่งงานนะคะ ทั้งหมดจะเป็นแบบไร้ปุ่มควบคุมทางกายภาพโดยสิ้นเชิง ทุกจุดเป็นแบบระบบสัมผัสฝังอยู่ภายใต้พื้นผิวที่หุ้มด้วยผ้าสังเคราะห์ การตกแต่งก็ให้ความรู้สึกหรูผ่อนคลาย และก็มีดีไซน์เป็นหนึ่งเดียวกับภายนอกตัวรถ การแสดงผลของข้อมูลและก็กราฟิกรอบคัน ผ่านกระจกภายในห้องโดยสาร สามารถเลือกระดับมากน้อยได้โดยการลากนิ้วไปที่ชุดควบคุมบนแผงแดชบอร์ด บี เอ็ม ดับเบิลยู เรียกมันว่า Mixed Reality Slider ปัจจุบันค่ะเทคโนโลยีการควบคุมและก็แสดงผลในลักษณะนี้ ได้รับการพัฒนาโดย Continental ซึ่งเป็นนวัตกรรมการแสดงผลแบบใหม่ใต้พื้นผิววัสดุตกแต่งต่างๆ ใช้ชื่อว่า Shytech Display แต่ว่าผู้แปลนั้นไม่แน่ใจนะคะว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้บริการเทคโนโลยีนี้จากซัพพลายเออร์ใด หัวหน้าแผนกออกแบบของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ค่ะ กล่าวว่าเรากำลังแสดงให้เห็นว่ารถยนต์นั้นสามารถประสานเข้ากับชีวิตดิจิทัลของคุณได้อย่างไร้รอยต่อ และก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่คุณไว้ใจได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision D นั้นจะกลายเป็นประตูสู่โลกดิจิทัลของคุณ ซึ่งคุณยังคงสามารถควบคุมมันได้ตลอดเวลา และในการใช้งานที่ถูกที่ควร เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นก็จะให้ประสบการณ์ที่คุ้มค่า ช่วยให้คุณเป็นผู้ขับที่ดีขึ้น ทั้งยังทำให้มนุษย์และก็เครื่องจักรใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วง Tech Time ค่ะ ใครที่ชอบเทคโนโลยีนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการเลย
แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุดหลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Dive ค่ะ Trip Dive สัปดาห์นี้ก็อยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์ที่ใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โอ้โห หนาวนี้เที่ยวภาคเหนือ แน่นอนค่ะ สวัสดีนะสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะคะ กับช่วงทริปได้วันนี้ พี่แหม่มมากับค่ายนี้เลยกับ Isuzu แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมในส่วนของ The Mu X Be Uncharted นั่นหมายความว่าเป็นกลุ่มของ Press Trip ที่เดินทางจาก เขาเรียกว่ากรุงเทพมหานครแล้วเขาส่งส่งต่ออ่ะส่งไม้ต่อจากจังหวัดนู้นมาจังหวัดนี้จนมาถึงแหม่มนั่นคือจังหวัดน่าน น่านไงอะน่านไงตอนนี้จะบอกว่า บรรยากาศตอนนี้อากาศมีความเย็นนะ ต้องขออนุญาตว่าเดินทางมาถึงแล้ว ถึงมาพูดคุยทักทายในในส่วนของต้น คลิปตรงนี้นะจ๊ะอ่ะ เจ้าตัวนี้พร้อมกับสีใหม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของภายนอกภายในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ดูเรื่องของอารมณ์ขับ แล้วก็สถานที่เที่ยวบอกได้เลยว่า สวยงามมากๆหลายที่แล้วก็รวมถึงที่พักที่นี่ โอ้โหเจ๋งอะสวยดีอะ ปะ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันต่อมา ก่อนเดินทางแน่นอนค่ะ เราเข้ามาเล่นในส่วนของเรากำลังจะเซตกันค่ะ เป็นการจูนเรื่องของระบบที่จะให้จูนเข้าหากัน เขารองรับนะคะ ทั้ง Apple CarPlay และก็ Android สำหรับช่วงล่างถือว่าดีเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย นั่นคือ Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นั่นคือ เอ ดี เอ เอส มีกล้องหน้าคู่ด้วย สาม ดี แล้วก็ในส่วนเรดาร์ที่จะจับคุณ สอง จุด เซ็นเซอร์อีก แปด จุดที่รอบคันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะก็กำลังขับอยู่บน ไหล่เขาพูดง่ายๆบนเส้นทางเขา ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ่อเกลือนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่กำลังขับอยู่นั่นคือ The New Mu X นะคะ ตรงนี้ที่สัมผัสได้นะอันนึงเลยที่แบบ จับต้องแล้วก็รู้เลยว่าระบบทำงานนั่นคือในส่วนที่เรามาเล่นเกียร์ manual แล้ว Engine Brake ทำงาน เพราะว่าทางโค้งแล้วก็ทางลาด แล้วก็ทางชันเยอะมาก ต้องใช้คำว่าเยอะมาก เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาช่วยได้จริงนะคะ ช่วยได้จริงเลยอะแบบดึงคือคุณปล่อยคันเร่งออกมาเลยนะ เท้ามันต้องแตะทางลงอะแล้วปล่อยให้ระบบเขาช่วยทำงาน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แอบแอบมองแล้วว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีในส่วนของอัตราเร่งเหมือนว่าตอนทุกครั้งอะเมื่อก่อนอะเรารู้สึกว่า เราเหมือนรอรอบนิดนึง แต่ตอนนี้มันเป็นอารมณ์ต่อเนื่องแบบ การอัตราเร่งต่อเนื่องอะเขาดีดีขึ้นเลยอะพูดได้ง่าย อย่างที่บอกค่ะทริปนี้เรามาลุยนะคะ แล้วก็กำลังจะไปลุยที่เมืองสปันนะคะ จังหวัดน่านนั่นหมายถึงว่าหมุดหมายต่อไปนั่นคือถนนโค้งเลขสามหรือถนนเลขสามซึ่งเป็นเส้นทางถนนหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งจากสันติสุขปัวบ่อเกลือนะคะ เรียกว่าหมุดหมายนี้ทุกคนต้องแวะเพราะบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ นอกจากจะเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่นิยมมาถ่ายรูปกันแล้วนะแหม่มบอกได้เลยว่าวิวสองข้างทางนี่ สุดๆจริงๆ มองไปทางไหนก็เจอแต่ภูเขาเขียวสบายตาสุดๆ ยิ่งดีสำหรับคนที่เหนื่อยกับงานมากันเลย เอาละจากจุดนี้อย่างที่บอกว่าเราเก็บธรรมชาติอย่างเต็มอิ่มแล้ว เดี๋ยวหมุดหมายต่อไป เราจะไปที่คาเฟ่กัน แวะจิบกาแฟกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ จากจุดเช็คอินเมื่อกี้นี้แล้วนะ พลาดไม่ได้กับการเที่ยวแบบนี้ เราต้องแวะร้านกาแฟ เรามาแวะที่นี่เลยค่ะ หลงเขาคาเฟ่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นร้านกาแฟหรือคาเฟ่ที่อยู่ริมธารน้ำตก โอ้โห บรรยากาศนี่บอกได้เลยว่าดีมากๆ ไม่รู้ว่าจะใส่กอไก่กี่ตัวให้คุณดีนะ มีเครื่องดื่มกาแฟ เรียกว่ารสชาติเนี่ยไม่แพ้ในเมืองเลยค่ะอร่อยมากๆ พร้อมกับเค้กที่แสนอร่อยด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราอิ่มหนำสำราญกับเครื่องดื่มแล้ว เราจะเดินทางกันต่อเลยจ้า เอาละจ้ะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ สำหรับเครื่องดื่มเรามุ่งหน้าเลยค่ะ สำหรับที่จะพักนะ นี่เลยค่ะ คีรีวารีบูติกรีสอร์ท โอ้โห ที่สปันนี่แหละค่ะ ของจังหวัดน่าน บอกได้เลยว่าบรรยากาศสุดชิล ที่พักเขาก็มีให้คุณสองแบบเลย คุณอยากจะไปนอนแบบ อารมณ์แบบโคมเต็นท์ แบบนี้อยู่ริมธารน้ำเลย หรือจะอยู่บน เหมือนอาคารโรงแรมก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ก่อนจะพักนะ เดี๋ยวแหม่มขอพาชมโฉมที่เขามีการเติมแต่งดีไซน์ใหม่ๆ กับเจ้า The New Mu X คันนี้นะจ๊ะ เรามาเริ่มดูกันนะจ๊ะ กับสำหรับเรื่องของการดีไซน์ที่เขามีเติมมาใหม่ให้กับเรา แน่นอนความเข้มความเป็นสปอร์ตหรูมีมา แล้วก็พร้อมด้วยสีใหม่ค่ะ นั่นคือสีน้ำเงิน Glacier Blue Mica ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นสีที่พิเศษมากๆเลย แล้วที่กระจังหน้าก็มาแบบ black นั่นคือมาแบบโคมดำเลยนะคะ เพื่อให้ความมีความดุดันมากขึ้น พร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันค่ะ แล้วก็มาที่ในส่วนของไฟ ไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี Winglet Signature เรียกว่าเล่นระดับแบบสามมิตินะ อารมณ์เนี่ยสปอร์ตเลย เพราะว่ามาโทนเทาดำหมดเลย สำหรับล้ออัลลอยนะคะ ก็มาในส่วนของสีเทาปัดเงาขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็พร้อมด้วยกับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ที่จะไปอยู่ในส่วนของแต่ละรุ่นนั่นคือขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร และก็ สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทำงานด้วยระบบ Step Sensor กุญแจรถต้องอยู่กับตัวนะ เวลาที่คุณปิด สำหรับ The New มิว เอ็กซ์ เขามีมา สอง ขนาดเครื่องยนต์นะคะ ก็คือขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็อีกขนาดหนึ่งนั่นคือขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ เอาละเราชมชิวๆกันไปนะ แล้วก็ตรงนี้แหม่มขอละ มาถึงที่พักแล้ว ขอชมบรรยากาศ ขอสัมผัสห้องพักที่ โห บอกได้เลยว่า บ้านพักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาลำธาร โหยเช้านี้นะคะคุณผู้ชม แหม่มอยากให้คุณเสพภาพไปพร้อมกับแหม่มค่ะ ธรรมชาติ ดวงตะวัน หมอก ลำธาร ไป หมดเวลาการนอนแล้วค่ะคุณผู้ชม เราที่จะเริ่มการเดินทางกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ เอาละจ้าเดินทางแล้วแวะอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เรามาแวะเอ๊ะกาโอะคาเฟ่ค่ะบ่อเกลือที่บ่อเกลือของจังหวัดน่านค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆแบบเรียกขนาดมินิมอลค่ะ อยู่กลางทุ่งนาเลย ริมน้ำมางนะคะ แล้วก็บอกว่าตรงนี้จริงๆแล้วคุณสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ แล้วก็ ร้านเขาตกแต่งแปลกค่ะ อยู่ท่ามกลางทุ่งนา แต่แต่งสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เรียกว่าเสพบรรยากาศทุ่งนากัน พร้อมเครื่องดื่มและก็ขนมเค้กที่มีหลากหลาย แล้วก็มีจุดให้คุณได้ถ่ายรูป เดี๋ยวนี้มีกันทุกที่ร้านคาเฟ่ คุณอยากจะเดิน อยากจะลงไปเล่นน้ำก็ได้นะ อยู่ด้านหลังร้าน อยากจะนั่ง อยากจะมองพักสายตา หรือถ่ายรูปแบบไหนค่ะ โอ้ยสบายใจ เรียกว่าที่พักก็ดีทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ถึงเวลาในการที่เดินทางกลับนะคะแหมเสียดายอยากพักต่อเดี๋ยวต้องมาพักส่วนตัวด้วย และที่พักที่นี่บอกได้เลยว่ามีกิมมิคและมีความน่ารักบวกธรรมชาติมากๆเลย แต่ทิ้งท้ายนะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่องรถยนต์ อย่าลืมทดลองขับก่อนซื้อ และศึกษาข้อมูลด้วยว่า ถูกใจคุณหรือเปล่านะปะแล้วเจอเจอกันนะ ขอบพระคุณมากที่ติดตามนะจ๊ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้ยังไงนะคะสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุดหลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ค่ะ ก็มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Mazda ประกาศผลการดำเนินธุรกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มียอดขายรวมอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด คัน โดยเฉพาะรถยนต์นั่ง Mazda สอง ที่ยังคงได้รับความนิยม และสร้างสถิติครองอันดับ สาม ตลาดรถเล็ก B-Car รวม Eco Car ด้วยยอดขายสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้า คัน และผลักดันให้ Mazda สามารถครองตำแหน่งยอดขายอันดับ สาม ในตลาดรถยนต์นั่งได้อย่างยาวนานเกินครึ่งทศวรรษ ส่วน Mazda สาม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม คัน และ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ จำนวน แปด คัน นอกจากนี้ตลาดรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี Mazda ซี เอ็กซ์ Series ยังสามารถสร้างยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำที่จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง คัน Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ มียอดขายทั้งหมด หกพันเก้าสิบสอง คัน ตามมาด้วย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม จำนวน สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า คัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คัน และ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า จำนวน แปดร้อยยี่สิบสี่ คัน นอกจากนี้รถปิกอัพ บี ที ห้าสิบ มียอดขายอีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหก คัน โตโยต้าส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทยผ่านการมอบทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้มอบทุนการศึกษาประจำปีแก่นักศึกษาธรรมศาสตร์ต่อเนื่องปีที่ ห้าสิบ มีนักศึกษาเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน สิบสอง ทุน รวมมูลค่า เก้าแสนหกหมื่น บาท เพื่อส่งเสริมให้นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาสังคมไทยต่อไปในอนาคต มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เตรียมความพร้อมการผลิตและพัฒนาบุคลากร การวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ภายใต้บันทึกความเข้าใจ มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย จะสนับสนุนส่งเสริมการผลิตและพัฒนาบุคลากร การพัฒนาหลักสูตร การสร้างทักษะ การวิจัยและพัฒนา และการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านยานยนต์สมัยใหม่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย ในการก้าวสู่สังคมความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืน Great Wall Motor ประกาศความสำเร็จปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบหก คัน เติบโตขึ้นจากยอดขายปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็น Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คัน Haval Jolion สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน และ Ora Good Cat สี่พันสามร้อยยี่สิบหก คัน นอกจากนี้ Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ครองตำแหน่งผู้นำในตลาด Compact เอส ยู วี ได้อย่างเหนียวแน่นถึง สิบสอง เดือนติดต่อกัน และ Ora Good Cat ยังทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดมีผู้ใช้งาน Great Wall Motor Application มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ราย และมีผู้ติดตามข่าวสารบนโซเชียลมีเดียของแบรนด์ในทุกช่องทางรวมมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน Goodyear สานต่อแคมเปญ Goodyear Good Care เพื่อส่งมอบความห่วงใยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยใน เจ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นการเสริมความปลอดภัย ให้กับรถพยาบาลและรถฉุกเฉินประจำโรงพยาบาล ส่งมอบยางรุ่น Goodyear Cargo Max ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรถกระบะและรถตู้ระดับพรีเมียมโดยเฉพาะรวมมูลค่า สองแสน บาท บาร์เซโลนามอเตอร์จัดคอนเสิร์ตสุด Exclusive สำหรับคนรักรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ภายใต้ชื่องาน Barcelona Winner Glamping Fest สองพันยี่สิบสอง ในรูปแบบของ Glamping ภายในงานจัดพื้นที่ให้ชาว Bimmer Minister และ Motorrad Biker ได้โชว์รถสะสมสุดเท่ และ Exclusive Concert จาก สี่ ศิลปินดัง King และเปอร์ติส The Voice เอิร์ธ ภัทรวี และ Jetset'er ซึ่งรายได้จากการขายบัตรและรายได้ที่เกิดขึ้นภายในงาน จะถูกบริจาคในโครงการ Be Together Be Happy with Barcelona Motor ปีที่ สอง ลดฝุ่น ลดมลพิษ ให้เชียงใหม่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยช่วยเหลือจัดหาอุปกรณ์เพื่อทำแนวกั้นไฟและป้องกันไฟป่า ร่วมกับกรมป่าไม้จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการค่ะ ก่อนจะจากกันไปสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
สามารถติดตามพวกเราได้ สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ